ความทุกข์ถ้าคนอ่อนแอก็มีน้ำหนักมาก ถ้าคนเข้มแข็ง ความทุกข์นั้นก็มีน้ำหนักน้อย นะ คนเราเนี่ย เกิดมาเนี่ยที่จะไม่ให้ประสบความทุกข์เนี่ย ไม่มี พระอรหันต์ทั้งหลายพระพุทธเจ้าก็ดี มาเกิดในโลกนี้ก็เพื่อออกจากทุกข์ แต่พวกเราเนี่ย มีแต่ปากว่าจะออกจากทุกข์ไม่อยากเป็นทุกข์ แต่มีใครสักกี่คนเนี่ย ที่อยากจะออกจากทุกข์จริงๆเพราะทุกคนก็ชอบความเกิด นะแต่ไม่ชอบความไม่เกิด พอเกิดเราก็ฉลองกัน พอตายเราก็ร้องไห้เสียใจ มีคนคนหนึ่งเนี่ยไปหาท่านพุทธทาส แล้วบอกว่าท่านอาจารย์ หนูอยากพ้นทุกข์ หนูอยากมีความสุข หนูทุกข์เหลือเกิน ท่านอาจารย์ช่วย ทำยังไงก็ได้ให้หนูพ้นทุกข์มีวิธีไหม ท่านบอกไหนลองเขียนมาให้ดูสิ ไอ้อยากพ้นทุกข์อยากมีความสุขอะทำยังไง เขียนมา เขาก็เขียนมาเสร็จท่านก็ดูดู แล้วส่งกระดาษขึ้นไป คุณช่วยลบไอ้ตัวหน้าออกสิ เขาก็ลบตัวหน้าออก แล้วอ่านให้ฉันฟังเนี่ยอยากพ้นทุกข์พอลบตัวหน้าออกมันก็เหลือคำว่าอะไรพ้นทุกข์ อยากมีความสุขลบตัวหน้าออกก็ความสุข วิธีพ้นทุกข์เนี่ย มันก็ไม่ยากหรอก ควบคุมความอยาก นะถ้าเรามีความอยากมากเราก็ทุกข์มาก ถ้าอยากน้อยเราก็ทุกข์น้อย ถ้าหมดอยากเลย หมดตัณหาเลยก็คือไม่มีทุกข์ เพราะฉะนั้นทุกข์เพราะหลวงพ่อชาท่านบอกทุกข์มีเพราะยึดทุกข์ยืดเพราะอยาก ทุกข์มากเพราะพลอยทุกข์น้อยเพราะหยุดทุกข์หลุดเพราะปล่อย อันนี้เป็นคำหลวงปู่ชาท่านบอกนะ อันนั้นพวกเราทั้งหลายเนี่ยในมุมมองของศาสนาเนี่ย ทุกข์กับสุข คืออันเดียวกัน หลวงพ่อชาท่านบอกว่า หัวงูกับหางงู มันคือตัวเดียวกัน ความทุกข์ ที่เราได้รับอยู่ทุกวันนี้ เมื่อมีความอยากเราอยากได้ความสุขใช่ไหม ความสุขคือหางงู ความทุกข์ก็คือหัวงู ความสุขก็คือความทุกข์อย่างละเอียดนั่นเอง ความทุกข์ก็คือความทนไม่ได้ นะเราทนไม่ไหวเราจึงทุกข์ถ้ายังทนไหวอยู่เราก็ยังไม่ทุกข์ เรานั่งเดินไปอยู่มาเดินไปเดินมาเนี่ยเราทุกข์นะแต่เรามองไม่เห็นมัน เราจึงว่าไม่ทุกข์ แต่เมื่อไรเราไปยึดแล้วไป อยากได้แล้วมันไม่ได้ดั่งใจ มันเจ็บและทนไม่ไหว นั่นคือเราจะทุกข์มาก พุทธเจ้าจึงให้เห็นทุกข์ตามความเป็นจริง ไม่มีใคร ที่จะหนีทุกข์ในโลกนี้ได้ แม้แต่พระพุทธเจ้า ให้หมดกิเลสแล้วพระองค์ก็ยังทุกข์ ทุกข์เพราะสังขาร กิเลสไม่ทุกข์แล้วไม่ยึดมั่นแล้วแต่ก็ยังเจ็บยังปวดยังไม่สบายอยู่ ทุกข์ในสังขารก็ต้องมี นั้นร่างกายว่าชีวิตของคนเราเนี่ย มีแต่ทุกข์เท่านั้นที่เกิดขึ้น ทุกข์เท่านั้นที่ตั้งอยู่และทุกข์เท่านั้นที่ดับไป คนที่จะมีทุกข์น้อย ก็ต้องฝึกต้องมีปัญญา แล้วทำไงจะมีปัญญา เราอยากมีความสุขอยากได้แต่ความสุขอยากได้คนพูดดีๆกับเรา แต่ถามว่าระหว่างพระเทศน์เนี่ยโยม กับโยมโดนด่าเนี่ย โยมจำอะไรได้แม่นกว่ากัน ไอ้คำด่าเนี่ยบางที10 ปีเจอหน้าปุ๊บจำได้เลยไอ้นี่มันด่าเราเมื่อตอนสมัยอายุเป็นเด็กๆเนี่ยมันเคยนินทาเรามันเคยดูถูกเรามาเป็นชุดเลย แต่ที่คำพูดดีๆพระพูดดีๆเทศดีๆเนี่ย ลืมไปแล้ว วันสองวันเดี๋ยวนี้มาพูดเสร็จเดี๋ยวออกไปนี่ก็ลืมแล้วเอ๊ะท่านพูดว่าอะไรเนาะเทศดีนะ แต่จำไม่ได้ พ่อแม่เลี้ยงเรามาแต่เล็กจนโต ทุกมื้อทุกมื้อเอาข้าวปลาอาหารให้กิน วันหนึ่งท่านขัดใจเราท่านว่าเราท่านไม่เข้าใจเราท่านทำให้เราเสียใจ โอ้โหเรื่องใหญ่เรื่องโตนะ แต่จะหนีออกจากบ้านไม่อยู่แล้วพ่อแม่ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจเด็กไม่เข้าใจวัยรุ่น นะ เสียใจ จริงๆแล้วที่ท่านดีกับเรามาทั้งชีวิตทำไมไม่คิดบ้าง ครูบาอาจารย์หลวงปู่ชาเป็นต้นท่านจึงบอกว่า ให้มียางลบสักก้อนหนึ่ง รู้จักที่จะลบทิ้งบ้าง มนุษย์เอาแต่บวกเอาแต่บวกเอาแต่บวก ไม่เคยลบเลย ท่านจึงมีอดีตที่ทุกข์มาก มีอนาคต ที่หลับตามองแล้วก็ สิ้นหวัง เพราะ เขามีแต่ความอยาก เขามีแต่ความทะเยอทะยานอยาก มานะนี่ดีนะ ความเพียรนี่ดีนะ ความตั้งใจนี่ดี แต่ต้องประกอบด้วยปัญญา นะต้องมีปัญญาปัญญานี่แหละจะเป็นเครื่อง ที่จะพาให้เราพ้นทุกข์ได้ แต่จะ พ้นทุกข์ได้อาศัยปัญญาอย่างเดียว ก็ไม่ได้ ปัญญาแหลมคมก็เหมือนมีดอ่ะ มันก็ต้องมีด้ามมีดต้องมีสันมีดต้องมีคมมีด ปัญญาคือความคม นะ สมาธิก็ต้องมีศีล ศีลก็เหมือนด้าม ที่จับให้มั่น สมาธิก็เหมือนสันมีด ที่ทำให้มีดมันตั้งตรงเข้ม คมมีดก็เหมือนปัญญา เมื่อเรามีศีลสมาธิปัญญาเรามีกำลังฟันโชะเดียวทุกข์ก็ขาดเลย สังเกตดูบางคนทุกข์ โอ้ร้องห่มร้องไห้ทุกข์มากแฟนทิ้งนี่แทบจะกระโดดตึกตาย อีกคนหนึ่งพอแฟนทิ้งทุกข์ อ่ะไม่เป็นไรเว้ย ทุกข์ก็ช่างมันเดี๋ยวมันก็ผ่านไป บางคนมีกำลังนะ อาตมาถึงบอกว่าเราหนีทุกข์ไม่ได้เราก็ ทุกข์ได้ แต่อย่าทุกวัน แล้วเราก็จะจมอยู่จมจมจมลึกเข้าลึกเข้าเหมือนก้นทะเล นะเหมือนก้นทะเล ลึกไปลึกไปสุดท้ายก็ แม้อยากจะพ้นโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำก็พ้นไม่ได้แล้วเพราะจะอยู่ลึกเกินกว่าที่จะโผล่ขึ้นไปหายใจ สุดท้ายก็จมตายอยู่กับทุกข์นั้น นะ เหมือนลาโง่ตัวหนึ่งอะลาตัวหนึ่งลาแก่นะไม่ใช่ลาโง่ ลาแก่ตัวหนึ่งเนี่ยมันเดินไปแล้วมันตกหลุม เมื่อมันตกลงไปในหลุมเนี่ยมันก็ร้องให้คนช่วย เจ้าของลามาเห็นก็พยายามดึง ดึงดึงให้มันขึ้นมา มันก็ขึ้นไม่ได้เพราะตัวมันใหญ่แล้วมันขาก็เกด้วยเจ้าของ ไหนๆก็ไหนๆละ ฝังมันกบหลุมไปดีกว่า ลาตัวอื่นคนจะได้ไม่มาตก แล้วเขาก็เอาดินโกย โกยดินใส่ลาก็ร้องให้ช่วย ทั้งร้องทั้งเสียใจทั้งน้อยใจ เมื่อตอนเข้มแข็งมีแรงมีแรงอยู่เนี่ย ฉันดูแลท่านอย่างดีคอยช่วยทำงานหนักก็ไม่เคยบ่น บัดนี้เนี่ย ฉันตกทุกข์ได้ยาก นอกจากไม่ช่วยแล้ว ยังจะมาฝังทั้งเป็นอีกมันก็ร้องห่มร้องไห้นะดินมันก็ถมถมถมจนมิดตัวอยู่แล้ว มันก็มองหาคนจะช่วยใครน้อจะช่วยเราได้ ลานั้นทำไงดีที่สุดต้องทำยังไง ดีที่สุดไม่ใช่ร้อยใครช่วย หันกลับมามองตน อัตตาหิอัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งของตน ตนนี่คืออะไรคือสตินั่นเอง พอตั้งสติดีปุ๊บสงบจิตสงบใจ แล้วก็พิจารณาอย่างรอบคอบว่าใครหนอจะช่วยเราได้ ก็พิจารณาไปพิจารณามาโอ้ ระหว่างดินที่ถมมาทุกครั้งที่มันถมไป บ่อมันก็ตื้นขึ้นไม่ใช่หรือ ถ้าเรายืนอยู่กับที่เนี่ยสักวันไม่นานดินจะถมเราเราจะตายทั้งเป็น ทำไมเราไม่สลัดดินออกจากตัวเรา เรายืนเหนือดินที่มันถมเข้ามานะ ทำไมเราไม่ยืนอยู่เหนือทุกข์ที่มันถมเข้ามาล่ะ ทุกครั้งที่ทุกข์เราจะต้องอยู่เหนือมันทุกครั้งที่ทุกข์เราจะใช้ปัญญาอยู่เหนือมัน ถึงวันหนึ่งเมื่อดินเต็มปากบ่อ ลาตัวนั้นก็เดินออกจากบ่อนั้นอย่างปลอดภัย นะพวกเราเนี่ยหลายคนนะกำลังจมอยู่ กับดินนั้นนะเรียกว่าตายทั้งเป็น หลายหลายคนนะหน้าที่การงานก็ดีชีวิตความเป็นอยู่ก็ดี แต่เจอปัญหาเล็กๆน้อยๆเจอปัญหาที่แก้ไขไม่ได้ เขาก็จมอยู่กับความทุกข์นั้น ไม่ยอมปล่อยวาง นะอยู่กับอดีตที่ผ่านมาที่เคยมั่งมีสีสุข จมอยู่กับอนาคตที่ยังมาไม่ถึง เขาจึงไม่อยู่กับปัจจุบัน นะท่านจะแก้ทุกข์ให้แก้ที่ปัจจุบัน พอพระพูดเรื่องสมาธิเรื่องกรรมฐานโอ้ไม่เอาสายหน้าเลย เพราะเขาคิดว่ามันอยู่ไกลตัว จริงๆว่าธรรมะเนี่ย ของพุทธเจ้าเนี่ยมันอยู่ใกล้ตัวใกล้นิดเดียว ยิ่งในยุคปัจจุบันเนี่ย อาตมาว่านะ ยอมรับความจริงนะ วิธีแก้ทุกข์อันดับแรกไม่ใช่ทุกข์มันหายไป คือยอมรับความจริง ยอมรับความจริงแล้ว ก็ยังไม่สามารถจะแก้ทุกข์ได้ ดีที่สุดยอมแพ้เลย เคยไหม เคยยอมแพ้กับความทุกข์ไหม ยอมรับความจริงว่าแฟนมันหนีไปแล้วมันไม่กลับมาแล้ว คิดอีกที ยอมแพ้มาเลยคุณจะไปมีมาช่างของคุณ เราที่ผ่านแล้วช่างมัน ยอมแพ้ เราเริ่มนับหนึ่งได้ไม่เป็นไร พอเราทำใจยอมแพ้เนี่ย ไม่มีอะไรเสียหายเลยนะ อาจจะเสียหน้าเสีย แต่ว่าใจเรามันโล่งนะ เหมือนหนูตัวหนึ่งที่ถูกอยู่ในห้องที่ไม่มีทางออกอะแล้วไฟมันลามเข้ามามันจะไหม้ มันอยู่ในห้องมันวิ่งไฟมันลามมา หนูมันก็วิ่งหาทางออกชนนั่นชนนี่ชนมันวิ่งสุดฤทธิ์แต่วิ่งยังไงก็ไม่มีทางออก ทางที่ดีสุดของหนูตัวนั้นไม่ใช่วิ่งหาทางออก หนูมันจึงตัดสินใจว่าเอาอะ นั่งนิ่งๆเราก็ดับไปพร้อมกัน ไฟเผาเราเราก็ยอม ให้มันเผาแล้วหนูตอนก็สงบนิ่งไม่วิ่งหาทางออก อยู่เฉยๆรู้ไหม บางทีไฟมันดับเอง แล้วไฟดับเนี่ยช่องโหว่ที่ไฟมันไหม้มีรูเยอะแยะหนูก็วิ่งออกไปได้ บางครั้งการยอม ก็เป็นการสมควรในบางเหตุการณ์ นะเอาชนะทุกอย่างไปไม่ได้ นะ หลวงพ่อเยื้อนพูดดีเหมือนกันนะ หลวงปู่ดูลสอนหลวงปู่เยื้อนว่า เอ๊ะเราจะ ละกิเลสยังไงปู่ กิเลสมันเยอะเหลือเกินเนี่ย จะฆ่ากิเลสยังไงให้มันหมดไปจากใจ หลวงปู่ดูลพูดว่า คุณกิเลสไม่ต้องไปฆ่ามันหรอก และไม่ต้องไปละมันด้วยอ้าว แล้วทำยังไงหลวงปู่ มีอยู่แต่ไม่ใช้มัน นะโยมมีความโกรธแต่ไม่ใช้มัน โยมมีความโลภรู้ว่าโลภอยากได้แต่ไม่ใช้มัน โยมมีความหลง แต่ไม่ใช้มัน เมื่อเราไม่ใช้มัน มันก็ไม่เกิดโทษ โกรธอยากจะตีหัวมัน แต่ก็ไม่ตี ไฟที่ไม่มีเชื้อ มันจะมอดดับเอง ทุกข์ที่ทนทุกข์มากแต่เรามีขันติธรรม ขันติก็จะดับทุกข์ได้ แล้วในที่ขณะที่ทุกข์มันดับไป สิ่งที่เหลืออยู่คือปัญญา โยมไปถามเจ้าสัว ในธนาคารหรือในคนที่รวยๆใหญ่ๆเถอะ เวลาเขาพูดเรื่องความทุกข์ที่ผ่านมา ตาเขาเป็นประกายนะ เขาพูดด้วยความภาคภูมิใจนะโอ้ยเมื่อก่อนนะผมไม่มีอะไรจะกินนะผมมาในเสื่อผืนหมอนใบ ผมมาขายเต้าหวยแบก ทุกข์ยากมาก นะ ปลาทูตัวหนึ่งกินได้ตั้งหลายวันเขาพูดเขาไม่ได้พูดด้วยความเสียใจนะ เขาพูดด้วยความภาคภูมิใจ นะความทุกข์ที่เราเจอในวันนี้ วันหนึ่งข้างหน้ามันจะเป็นความภาคภูมิใจ ที่เราได้เดินผ่านมันมา แต่พวกเราทุกคนเนี่ยพอเจอทุกข์ปุ๊บเราก็หยุดเดินแล้วท้อแล้วไปท้อทำไม นะโลกนี้มันยังมีมุมสวยงามอีกเยอะแยะ พระอรหันต์เกิดจากทุกข์นะ พระอรหันต์ไม่ได้เกิดจากความสุขนะ พุทธเจ้า เป็นพุทธเจ้าด้วยความทุกข์นะ พุทธเจ้าบำเพ็ญทุกขกิริยาเคยเจอไหมทุกขกิริยา6 ปีไม่เคยนอนอิ่มเลย6 ปีไม่เคยกินอิ่มเลย6 ปี หายใจสบายๆยังไม่มี นะกั้นหายใจ อดหนังรูปเนี่ยเนื้อไอ้ รากอันขนอันมีรากเน่าก็หลุด จับท้องก็ถึงกระดูกสันหลัง นะตาลึกโบอย่างกับดาวในดวงจันทร์ดวงดาวในบ่อน้ำพระองค์ทำขนาดนั้น จึงได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า นะ นี่แหละความทุกข์ให้มันเป็นประโยชน์บ้างเถอะโยม อย่าเอาความทุกข์เป็นความทุกข์อย่าเอาความทุกข์มาเหยียบมาย่ำซ้ำเติมเรา ความทุกข์คือประสบการณ์ แต่ว่าถ้าเราเจอความทุกข์ในชีวิตประจำวันเนี่ย มันเปี้ยงเข้ามาชนเราแล้วเนี่ย โอ้โหความทุกข์มันเจอหนักเหลือเกิน เราก็ถามตัวเองว่าอาตมาเคยถาม โยมที่มาที่วัดนะ อาตมาตั้งคำถามสมัยเด็กๆเขาชอบถามเล่นกันนะ ถามว่านกสองตัวมีกี่ขา หลายคนก็จะตอบว่ามีสี่ขา แล้วว่าถูก แล้วนกสองขามีกี่ตัว ก็จะตอบทันทีแล้วนกสองขามีตัวเดียว อาตมาก็ถามอีกทีนกสองตัวมีกี่ขา ก็บอกก็สี่ขา แล้วนกสองขามีกี่ตัว เขาก็บอกตัวเดียว พอพูดถามอีกทีหนึ่งครั้งที่สามเขาเริ่มนึกได้ โอ้อาจารย์ นกสองขามันไม่มีตัวเดียว มันมีทุกตัว มันมีทุกตัว แล้วโยมคิดว่าโยมทุกข์เนี่ย เราทุกข์คนเดียวไหม ในโลกนี้ ถ้าเราคือหนึ่งจุดฝุ่นเม็ดหนึ่งในโลกในจักรวาลเนี่ย เราคิดว่าทุกข์มันมีเราคนเดียวหรือ เราเป็นมะเร็ง มะเร็งเราคนเดียวหรือที่เป็นมะเร็งทุกวันนี้เตียงจองยังไม่ค่อยจะมีเลย โรงพยาบาลมันไม่มีที่จะให้รักษาเลย จริงๆแล้วทุกข์มันมีทุกคน จะมากจะน้อยต่างกันเท่านั้นเอง ถ้าเราคิดถูกพิจารณาถูกต้อง ทุกข์นี้ มันเกิดจากกรรมที่เราประสบมาเพราะฉะนั้น ไม่ต้องกลัวมัน อันดับแรกอย่าไปกลัวมันให้คิดว่าเราก็คือส่วนหนึ่งของโลกนี้ที่ต้องไปตกพบเจอทุกข์อันนี้ อันดับแรกต้องตั้งสติและมีความอดทน ปัญญาไม่ต้องพูดถึงหรอกคนทุกข์มันจะมีปัญญาที่ไหน นะตั้งสติ อย่าให้ไฟมันลามก่อน ตั้งสติแล้วก็พิจารณาดูว่า เราจะแก้ความทุกข์นี้อย่างไร เมื่อเรามีสงบมีจิตที่นิ่ง หนทาง ทางออกมันจะมีเอง อาตมาถึงบอกว่าเราทำประกันชีวิตได้ รถชนเปี้ยง เราก็ไปทำงานต่อได้เพราะอะไรเดี๋ยวประกันมาเคลียร์ ใช่ไหม ทำไมจิตใจเราไม่ทำประกันบ้าง นั่งสมาธิวันละ5 นาที 10 นาทีพิจารณาธรรมะ พอทุกข์เจอเปี้ยง ไม่เป็นไรมันเป็นเช่นนั้นเอง นะ หลวงปู่ชาบอกไปอยู่วัดป่าพงใหม่ๆ มีคนตายเนี่ยมันร้อง7 วันโหดังมาถึงในวัด พออยู่ไปอยู่มาคนตาย มันร้องวันเดียว สุดท้ายไม่ได้ยินเสียงร้องเลยเพราะจิตเขาพัฒนาขึ้น เขาได้ฟังเทศน์ฟังธรรมและรู้ว่า มันเป็นเช่นนั้นเอง ให้เห็นว่ามันเป็นธรรมดา นะ ในปัจจุบันเนี่ย คนกลัวความทุกข์ในอนาคต ตัวเองจะตายไม่พอต้องฆ่าลูกฆ่าเมียตายไปด้วยเพราะกลัวอนาคตเมื่อเราไม่อยู่แล้วเขาจะลำบาก นี่เราไปคิดเอง เราไปปรุงแต่งเอง เราปลูกมะม่วงอ่ะ เราดูแลมะม่วง ผลมะม่วงต้องเกิดแน่นอนในอนาคต นะเราทำความดีความดี มันต้องสนองเราแน่ในอนาคต แต่มนุษย์เนี่ย เป็นชอบ ใจร้อน ทำเดี๋ยวนี้ได้เดี๋ยวนี้เห็นคนอื่นรวยก็อยากจะรวยอย่างเขา เห็นคนอื่นมีมากกว่าตัวเองก็อยากจะดีมากกว่าเขาไอ้ความอยากตัวเองนี่แหละ มันทำลายอนาคตของตัวเอง นะ ถ้าเรารู้จักเริ่มนับหนึ่ง วันนี้วันที่เรายืนอยู่เวลาเนี้ยณขณะเนี้ย นี่คืออนาคตนี่คืออดีตนี่คือปัจจุบัน มันอยู่ในที่ที่เดียวเนี่ย วันที่เราก้าวไปเนี่ยไอ้ก้าวที่อยู่ข้างหลังเราเนี่ยคืออดีต แล้วไอ้ก้าวที่เราจะก้าวต่อไปคืออนาคต แล้วที่เรายืนอยู่เนี่ยคือปัจจุบัน ถ้าเราคิดว่าอดีตอนาคตปัจจุบันคืออันเดียวกัน คือมีดเล่มเดียวกันคือเมล็ดพืชพันธุ์เดียวกัน เรามีหน้าที่รดน้ำมัน ดูแลมัน ลดเอาหนอนเอาแมลงออก ถ้าเราจะแก้ทุกข์พุทธเจ้าบอกมีวิธีเดียวแก้ที่ปัจจุบัน ถ้าอยากรวยคุณเก็บเงินวันนี้ คุณขยันวันนี้ คุณตัดทุกอย่างออก หนี้สินพลุงพลังคุณเริ่มวันนี้คุณจะแก้ไขจะปรับปรุงตัว แล้วมันทำไมอนาคตมันจะแก้ไม่ได้ลมหายใจยังอยู่ มีคนหนึ่งทุกข์มากหมดหนทางแล้วไปหาท่านพุทธทาสแต่บอกเขาว่าหมดแล้วว่าไม่เหลืออะไรแล้ว ท่านพุทธทาสบอก บ้านเรือยังมีอยู่ไม่มีเสื้อยังมีอยู่มีหม้อข้าวมีอ้าว แล้วเลือกเกิดมาเลือกเอาอะไรมาด้วยเอาหม้อข้าวเอาเสื้อผ้าเอาบ้านมาไม่ได้เอามาเอ้ยเลือกไม่ได้ขาดทุนเนี่ย เพียงแต่กำไรหรือลดลงเท่านั้นเอง เขาคิดได้เออจริงนะ กำไรเราลดลงเท่านั้นเอง เราไม่ได้ขาดทุนคือร่างกายเรานี่แหละ ฉะนั้นร่างกายชีวิตลมหายใจอยู่อย่าท้อ จงต่อสู้แล้วความสำเร็จ รอคนที่ไม่ท้อถอย ความพ้นทุกข์รอคนที่อดทน ต้นไม้ที่งดงาม แม้จะเจอปุ๋ยที่สกปรกเจอมูดเจอคูดเจอสิ่งที่ไม่สกปรกที่สุดแต่ต้นไม้นั้นกลับงามที่สุด นะเพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายนะญาติโยมทั้งหลายฝากไว้ว่า ความทุกข์ก็คือกำลังของสติปัญญา ถ้าไม่มีความทุกข์ ไม่มีพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นในโลก ถ้าไม่มีความยากจน มหาเศรษฐีเกิดขึ้นไม่ได้ นะเพราะฉะนั้นพวกเราจงอย่าท้อถอยไม่ว่าเศรษฐกิจทุกอย่างจะเกิดขึ้น จงอดทนและรู้จักที่จะสร้างกุศล นับจากนี้ไปอาตมาอยากฝากท่านทั้งหลายที่เป็น คนที่พอมีพอกินนะ จงรวยเหลือล้นอย่ารวยเหลือเก็บ นะรวยเหลือแล้วล้นไปให้คนข้างๆคนที่ตกทุกข์ได้ยาก นั่นนะเราจะเป็นเศรษฐีที่แท้จริง